คราวนี้สมมติว่ากิจการที่เรา ทำงบการเงินรวมเนี่ยนะครับเขาบันทึกบัญชีด้วย ราคาทุนมาก่อนนะครับอันนี้ต้องการจะเปลี่ยนจากราคาทุนเป็นวิธี equity ทำยังไง อาจารย์ใช้โจทย์ตัวอย่างที่ 4 เป็นตัวอย่างนะครับในการคำนวณ วิธีการคือก่อนเราทำการปรับปรุงเนี่ยเราก็คือต้องดูก่อนว่ารายการที่เราคำนวณมาเนี่ยก็จะเกิดเห็นว่ามีการปรับปรุงตรงนี้นะครับก็คือปรับปรุงแล้วทำให้เงินลงทุนจากวิธีราคาทุนเป็นวิธี equity เนี่ย ยอดนี้ 33,511 บาทนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวพอก่อนทำการรายการปรับปรุงแต่บัญชีแล้วเราต้องทำการบันทึกนะก่อนรายการปรับปรุงครับ โดยการ เดบิตนะโดยเดบิตเพิ่ม นะถ้าเกิดอันนี้คือปรับปรุงลดลงนะปกติก็คือถ้าปรับปรุงเพิ่มขึ้น อาจารย์เขียนนิดนึงกรณีปรับปรุงเพิ่มขึ้น เราจะเดบิตด้วยเงินลงทุนในบริษัทย่อย อันนี้ทำก่อนรายการปรับปรุงตั้งแต่บัญชี แต่ถ้าเกิดว่าแล้วก็เครดิตโทษทีเครดิตด้วยกำไรสะสมของบริษัทใหญ่นะครับ อันนี้ทำ ในเป็นวิธี equity นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวนี้กรณีลดลง ก็กลับบัญชีกัน นะครับ กลับบัญชีกัน อันนี้อย่างตัวอย่างนี้ก็คือกลับบัญชีเลยครับ แค่นี้ เนี่ยคือแค่นี้ก็จะปรับจากเงินลงทุนเป็นจากวิธี cost ไปเป็นวิธี equity แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ต้องปรับก็คือในเรื่องของตัวเงินปันผล นะครับ เงินปันผลเนี่ยปกติเวลารับเนี่ยก็จะรับเป็นรายได้เงินปันผล นะเวลารับรายได้เงินปันผลเนี่ยนะครับก็จะเดบิตด้วย เงินสดสมมติเงินสดเครดิตรายได้เงินปันผล แต่เวลาเราปรับปรุงวิธี equity เนี่ยมันจะไม่มีรายได้เงินปันผลครับ นะเราจะต้องเดบิตรายได้เงินปันผลออกไป แล้วก็เครดิตด้วย ตัวเงินปันผลเนี่ยปกติมันจะเป็นการปรับเงินลงทุนลดลงนะครับ ก็คือเงินลงทุน ในบริษัทย่อยออกครับ ตัวอย่างข้อนี้มันรับเงินผลมา 80,000 คูณ 80% เนี่ยปรับแค่นี้ครับ จากวิธี cost ก็เป็นวิธี equity ฉะนั้นจะปรับแค่ 2 รายการนี้ ฉะนั้นในการทำโจทย์เนี่ยถ้าเกิดเราเจอโจทย์เป็นวิธี cost เนี่ยเราต้องปรับก่อน ปรับแค่ 2 รายการนี้ครับ ปรับแค่ 2 ตัวนี้ จากวิธี cost ก็เป็นวิธี equity แล้วนะครับ อันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ